คุณ รันเกษมสันต์ ณ อยุธยาค่ะเชิญคุณติ๋มค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ก็วันนี้นะคะ ติ๋มจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการ ดูแล โอ้เดี๋ยวก่อนลืมแชร์ เอาไปไหนแล้ว เดี๋ยว เอาใหม่ ต้องแชร์ก่อน โอเค วันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องสารอาหารหรือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการควบคุมน้ำหนักนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยเนาะแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อวรวรันเกษมสันต์ ณ อยุธยานะคะ ก็เรียนจบที่ พยาบาลศิริราชนะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ คุณกิตชนนท์ ผไทรัตน์นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ เพชรในสายงานนะคะ เพชรฉัตรพงษ์และเพชรพฤกษ์สิริวงจันทร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของสารอาหารเสริมเพื่อการควบคุมน้ำหนักนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้พี่เจ้าพูดไปแล้วเนาะถึงเรื่องว่าเราจะ รู้ได้ยังไงว่าเราเป็นคนอ้วนนะคะ ก็ในคนไทยอ่ะมีคนที่อายุตั้งแต่ 19 ปีขึ้นไปนะคะ กว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เป็นโรคอ้วนนะ แล้วก็โรคอ้วนเนี่ยก็มีอยู่ 2 ประเภทนะคะ คืออ้วนลงพุงนะกับอ้วนทั้งตัว ถ้าอ้วนลงพุงเนี่ยก็คือจะให้ดูเกณฑ์ที่เส้นรอบเอวนะคะ ว่ามากกว่าส่วนสูงหาร2นะคะ เป็นเซนนะ แล้วก็อ้วนทั้งตัวก็ให้ดูดัชนีมวลกายนะ หรือว่าไขมันนะคะ หรือว่า เส้นรอบเอวใช่ไหม3 อย่าง โอเค เมื่อกี้พี่แจ๋วก็พูดไปแล้วนะคะ ว่าดูยังไง คราวนี้เราคงรู้กันแล้วล่ะเนาะว่าเราเป็นคนอ้วนหรือเปล่าเนาะ ในเรื่องของ BMI อะค่ะ ก็อยากจะบอกว่า เราถ้า BMI เกินเนี่ยเราเป็นโรคอ้วนเนาะแต่ถ้าเรา BMI น้อยกว่าเกณฑ์ก็คือน้อยกว่า 18.5 เราก็เป็นคนผอม ไม่ว่าจะผอมเกินไปหรืออ้วนเกินไปก็มีปัญหาต่อสุขภาพได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น เราอยู่ในเกณฑ์ปกติก็จะดีที่สุดเนาะ คราวนี้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารหรือว่าสารอาหารที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่อง การดูแลน้ำหนักนะ จริงๆแล้วอ่ะหลายคนก็อาจจะเคยลดน้ำหนักนะคะ โดยการที่ มีวิธีตามธรรมชาติไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วปัจจัยที่จะทำให้เรามีน้ำหนักเกินอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ ซึ่งในโปรแกรม Body Key เนี่ยเขาก็มีการให้เราเรียนรู้แล้วก็ มุ่งเน้นถึงเรื่อง 6 ปัจจัย 6 ไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็กุญแจสำคัญในการที่จะทำให้การควบคุมน้ำหนักเนี่ยยั่งยืน ซึ่งในภาพนี้ไลฟ์สไตล์นะคะก็จะมีเรื่องของการดื่มน้ำนะคะ เรื่องของโภชนาการ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ แล้วก็ทัศนคตินะคะ การนอนแล้วก็ความเครียด แต่ว่ามันจะมีกุญแจอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นกุญแจที่เอามาไขให้ทั้งหมดเนี่ย ลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักให้แบบยั่งยืนก็คือเรื่องของสุขภาพลำไส้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลทั้งหมดนี้เลยนะคะ ทั้ง 6 ไลฟ์สไตล์แล้วก็กุญแจสำคัญคือเรื่องของสุขภาพลำไส้ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าประโยชน์ของสุขภาพลำไส้ที่ดีเนี่ยคืออะไรนะคะ ในลำไส้ของเรานะคะจะมีจุลินทรีย์นะคะ เรียกว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีบทบาทที่สำคัญนะคะ จุลินทรีย์เนี่ยมันจะมีทั้งจุลินทรีย์ก่อโรค จุลินทรีย์ที่ไม่ก่อโรค หรือว่าจุลินทรีย์ที่ มันอยู่เฉยๆนะคะ แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็ จุลินทรีย์เนี่ยมันมีบทบาทนะคะในการสื่อสารกับอวัยวะต่างๆนะคะ ผ่านแกนของลำไส้นะคะไปสู่อวัยวะนะคะ หรือที่เรียกว่า gut organ axis นะคะ ซึ่งนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคต่างๆ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ในด้านต่างๆนะคะ หลายอย่างเลยนะคะ อย่างที่ เขียนลงมาใช่ไหมคะ แต่ที่ติ่มไฮไลท์สีเหลืองอ่ะมันก็จะเป็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เราทำให้เรามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ อันที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะที่เกี่ยวโดยที่มีจุลินทรีย์ในลำไส้มาเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันสุขภาพผิวนะคะ การตอบสนองของร่างกายต่อภาวะความเครียดออกซิเดชันแต่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความอ้วนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูวงล้อ6วงใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่ามีเรื่องของการเผาผลาญพลังงานนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราดื่มน้ำนะคะ ให้เพียงพอมันก็จะช่วยเรื่องของการเผาผลาญพลังงานด้วยนะคะ แล้วก็การควบคุมความเครียดนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าความเครียดก็อยู่ใน6วงล้อนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจุลินทรีย์ในลำไส้เราไม่สมดุลก็อาจจะทำให้ความเครียดของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย จะเห็นว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ก็มีบทบาทด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องการรับรู้และความเข้าใจ อันนี้ก็เป็นเรื่องของทัศนคตินั่นเองนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการนอนหลับนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะคะที่ส่งผลให้จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยมีความที่ไม่สมดุลนะคะ มันก็จะส่งผลต่อการควบคุมน้ำหนักที่ไม่ยั่งยืนหรือว่าอาจจะควบคุมน้ำหนักไม่ได้ดีตามที่เราตั้งเป้าหมายนะคะ คราวนี้เราลองมาดูนะคะว่า อาหารนะคะ ที่อาจจะทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานะคะเป็นจุลินทรีย์ที่มีความสมดุลนะคะเขาบอกว่าเป็นอาหารจำพวกผลไม้นะคะดีต่อผักด้วยนะคะก็จะดีต่อสุขภาพทางเดินอาหารของคุณนะคะแล้วก็ไฟโตนิวเทรียนนะคะและใยอาหารนะคะในผักผลไม้เนี่ยก็เป็นอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะคะสำหรับจุลินทรีย์ในลำไส้นอกจากนี้นะคะโปรไบโอติกนะคะก็ยังช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของคุณและช่วยให้จุลินทรีย์ที่ดีเหล่านั้นเจริญเติบโตได้ด้วยนะคะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของการดื่มน้ำนะคะการดื่มน้ำเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราดื่มน้ำอย่างเพียงพอนะคะสุขภาพและสุขภาพที่ดีก็จะเป็นของคู่กันนะคะ การดื่มน้ำอย่างเพียงพอเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญนะคะแล้วก็ควบคุมการอยากอาหารได้นะคะไม่เพียงเท่านั้นนะคะน้ำยังมีประโยชน์ต่อผิวด้วยนะคะผิวของแล้วก็การทำความสะอาดระบบในร่างกายอีกมากมายนะคะสุขภาพ ความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมของคุณนั้นหมายความว่าคุณจะต้องได้รับน้ำอย่างเพียงพอตลอดทั้งวันนะคะ ทีนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์นะคะน้ำเนี่ยช่วยทำให้จุลินทรีย์ที่ดีหลากหลาย ชนิดในลำไส้ของคุณเนี่ยเจริญเติบโตนะคะแล้วก็ช่วยให้จุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมนะคะทั้งยังช่วยดูแลเกราะป้องกันที่อยู่ในลำไส้ของคุณด้วยนะคะเพราะนั้นน้ำก็เกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์เหมือนกัน คราวนี้วันนี้นะคะใน6วงล้อเนี่ยติ๋มก็จะพูดเอาสารอาหารเนี่ยเข้าไปพูดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถปฏิบัติตัว ตามธรรมชาติหรือว่าแก้ไขได้โดยการกินอาหารหรือการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยก็จะมีสารอาหารนะคะที่จะมาช่วยในการควบคุมน้ำหนักของเราได้นะคะอันแรกเลยก็คือผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ที่จะขึ้นทะเบียนกับอย.นะคะเป็นแบบทดแทนมื้ออาหารได้จะต้องผ่านเงื่อนไข4ข้อนะคะก็คือข้อแรกนะคะต้องมีพลังงานระหว่าง200ถึง400กิโลแคลอรี่ต่อการรับประทาน1มื้ออันที่2นะคะต้องมีสัดส่วนพลังงานที่ได้มาจากคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะคะโดยกำหนดให้โปรตีนเนี่ยประมาณ 20% ถึง 50% นะคะแล้วก็ไขมันเนี่ยน้อยกว่า 30% ส่วนพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตนะคะก็จะต้องอยู่ในรูปของน้ำตาลและน้ำตาลแอลกอฮอล์ไม่เกิน 30% โดยน้ำหนักของผลิตภัณฑ์ส่วนข้อ4นะคะก็จะต้องมีวิตามินแล้วก็เกลือแร่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ นอกจากนี้นะคะเวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารเนี่ยมันมีประสิทธิภาพนะคะมีงานวิจัยสนับสนุนด้วยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารเนี่ยสามารถช่วยให้เราเนี่ยได้ความสมดุลของพลังงานที่เหมาะสมนะคะให้เราเนี่ยสามารถควบคุมปริมาณที่รับประทานได้ง่ายนอกจากนั้นยังสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนะคะด้วยส่วนผสมของโปรตีนไขมันที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็ใยอาหารนอกจากนี้ยังอุดมด้วยโภชนาการที่เหมาะสมนะคะทั้งคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนวิตามินแล้วก็เกลือแร่มีสารอาหารต่างๆที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ นอกจากนี้นะคะก็มาให้ดูนะคะว่ามีกราฟแสดงนะคะร้อยละของน้ำหนักที่ลดลงได้ภายใน1ปีจากการที่รับประทานผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะคะโดยที่เราจะแบ่งกลุ่มนะคะตามความถี่ของการรับประทานเช่น กลุ่มแรกนะคะจะเห็นว่าเขารับประทานผลิตภัณฑ์นะคะทดแทนมื้ออาหารเนี่ย แค่ 2-3 มื้อต่อสัปดาห์นะคะก็สามารถทำให้น้ำหนักของเขาลดลงได้นะคะในระยะเวลา1ปีเนี่ยลดลงไปถึง 5.9% เลยส่วนกลุ่มที่2เนี่ยก็คือทานเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือ 5-6 มื้อต่อสัปดาห์นะคะก็ลดลงได้ 7-7.2% กลุ่มที่3เนี่ยรับประทาน 7-8 มื้อต่อสัปดาห์ก็ลดลงได้ 9.4% ส่วนในกลุ่มที่4เนี่ยรับประทาน 11-12 มื้อต่อสัปดาห์นะคะก็ลดลงได้มากที่สุดก็คือ 11.2% นะคะ ซึ่งจริงๆกลุ่มที่4เนี่ยก็คล้ายกับเวลาที่เราเข้าโปรแกรมคอร์สของเราอะเนาะก็คือมีการรับประทานอาหารทดแทนน้ำ ผลิตภัณฑ์นะคะทดแทนมื้ออาหารเนี่ยอาจจะวันละ2มื้อใช่ไหมคะก็อยู่ในประเภทกลุ่มที่4ก็เลยทำให้การเข้าคอร์สนะคะได้ผลดีนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะก็คือ Body Key นั่นเองนะคะซึ่งในปัจจุบัน Body Key ก็มี5รสชาตินะคะมีทั้งช็อกโกแลตมีชานมมีกาแฟนะคะ รสกล้วยแล้วก็รสเบอร์รี่นะคะ คราวนี้มาดูว่าในแต่ละซองนะคะของผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร Body Key เนี่ยมีพลังงานนะคะก็คืออยู่ที่220กิโลแคลอรี่นะคะซึ่งก็คืออยู่ตามกำหนดมาตรฐานเลยเนาะแล้วก็มีโปรตีนเนี่ยต่อ1ซองเนี่ยตั้งแต่16ถึง17กรัมนะคะมีไขมันเนี่ยก็คืออยู่ที่ 6.3 นะคะตั้งแต่6กรัมนะคะจนถึง 6.8 กรัมนะคะแล้วก็ปริมาณใยอาหารนะคะมีตั้งแต่ 5.5 กรัมนะคะถึง 5.6 กรัมส่วนปริมาณน้ำตาลเนี่ยก็มี 10 ถึง 12 กรัมนะคะแล้วนอกจากนี้ยังมีวิตามินแล้วก็เกลือแร่ 21 ชนิดไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์ไม่เจือสีสังเคราะห์แล้วก็ไม่ให้วัตถุกันเสียด้วยนะคะเพราะนั้นก็เหมาะมากเลยที่เราจะใช้เป็นตัวช่วยถ้าเราไม่สามารถที่จะเตรียมอาหารตามธรรมชาติเองได้นะคะ สารอาหารตัวที่2นะคะก็คือโปรตีนนะคะซึ่งโปรตีนเนี่ยมันจะมีบทบาทนะคะในช่วงที่เราควบคุมน้ำหนักยังไงนะคะก็คือจะช่วยลดความอยากอาหารนะคะช่วยควบคุมความหิวนอกจากนี้นะคะยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ดีนะคะกว่าคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีงานวิจัยนะคะพบว่าในผู้ที่มีน้ำหนักเกินนะคะหากรับประทานโปรตีนคุณภาพจากพืชนะคะเช่นถั่วเหลืองนะคะก็จะช่วยควบคุมน้ำหนักและป้องกันภาวะดื้อต่ออินซูลินได้นะคะและปริมาณโปรตีนนะคะในช่วงที่เรานะคะลดน้ำหนักก็ควรจะเป็น 1.2 ถึง 1.6 กรัมนะคะต่อน้ำหนักตัว ที่เป็นน้ำหนักอุดมคตินะคะเป็นกิโลต่อวันนะคะ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรตีน all plant ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นโปรตีนที่มีรสจืด แล้วก็มีปริมาณโปรตีนต่อช้อนเนี่ยเยอะนะคะ แต่ว่าในนิวทริไลท์โปรตีนเองเนี่ยก็มีด้วยกันห้าแบบนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ โค้ชที่แนะนำท่านแล้วกันนะคะ ว่าเขาจะให้ทานแบบไหนก็มีเหตุผลนะคะ โอเค ต่อมาสารอาหารตัวถัดมาก็คือวิตามินรวมเกลือแร่รวมแล้วก็ไฟโตนิวเทรียนต์นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มาช่วยทดแทนนะคะ พวกวิตามินเกลือแร่นะคะทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยมีสุขภาพดีนะคะ เพราะว่าในช่วงลดน้ำหนักเราอาจจะต้องตัดปริมาณของอาหาร แต่เราจะไม่ตัดปริมาณของสารอาหารนะคะ ก็จะได้วิตามินเกลือแร่ไฟโตนิวเทรียนต์ตรงนี้มาช่วยเพิ่ม นอกจากนี้ก็ยังมีผลนะคะ ต่อการรักษาระดับการเผาผลาญให้ดีต่อเนื่องด้วยนะคะ ในช่วงที่เราลดน้ำหนักนะคะ อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืน แล้วก็ในขณะที่ลดน้ำหนักอย่างที่บอกค่ะ ร่างกายยังต้องการวิตามินเกลือแร่แล้วก็ไฟโตนิวเทรียนต์อยู่นะคะ เพื่อรูปร่างแล้วก็ผิวพรรณที่ดี นอกจากนี้ถ้าเราขาดวิตามินเกลือแร่ใช่ไหมคะ มันก็อาจจะเกิดโยโย่หรือน้ำหนักไม่ลดได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะ ก็เรียกว่า Double X นะคะไฟโตเบนนะคะ ต่อมานะคะ สารอาหารโอเมก้า 3 นะคะ จากน้ำมันปลานะ ตัวนี้นะคะ น้ำมันปลาเนี่ยก็จะช่วยนะคะ ลดการอักเสบ ช่วยควบคุมความหิว แล้วก็เสริมสร้างการเผาผลาญนะคะ ผู้ที่กินน้ำมันปลาก่อนอาหารประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ จะพบว่าช่วยควบคุมอาหารได้ดีกว่านะคะ แล้วก็น้ำมันปลายังช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนที่ทำให้อิ่มนะคะ ช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ ในคนที่ไม่อ้วน นอกจากนี้น้ำมันปลายังไปช่วยนะคะ ลดการทำงานของเอนไซม์นะคะ ที่ทำให้เกิดไขมันสะสมใหม่ และไปกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันนะคะ สะสมเดิมให้เป็นพลังงานที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ Triple Omega นะคะ ที่เราใช้นะคะ ต่อมานะคะก็คือตัวโปรไบโอติกเมื่อกี้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพลำไส้เนี่ยก็คือมีจุลินทรีย์อยู่ในลำไส้ใช่ไหมแต่ว่าโปรไบโอติกจะเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเสริมโปรไบโอติกลงไปได้นะคะ ก็จะทำให้มีการปรับสมดุลของทางเดินอาหารนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์ตัวที่ดีในทางเดินอาหารจะช่วยดูดซับแคลอรี่จากอาหารได้บางส่วนนะคะ นอกจากนี้ยังมีผลในการลดการอักเสบในทางเดินอาหาร แล้วก็ทำให้ฮอร์โมนและโปรตีนที่กระตุ้นการหิวและสะสมไขมันเนี่ยค่อยๆลดลงไปนะคะ การอักเสบเนี่ยจะเป็นตัวการที่สำคัญนะคะ ในการลดการเผาผลาญไขมันในเนื้อเยื่อนะคะ แล้วก็การอักเสบที่สะสมนานๆเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยในลำไส้เนี่ยฝ่อลีบนะคะทำให้เกิดการท้องผูกเรื้อรังนะคะ เพราะนั้นการเติมโปรไบโอติกจึงสำคัญนะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องของโปรไบโอติกของเรานะคะ ต่อมานะคะเรื่องของใยอาหารอ๋อไม่ใช่อันนี้เมื่อกี้เป็นรูปของกล่องของใยอาหารนะใยอาหารเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ มีความสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะมันสามารถช่วยควบคุมน้ำหนักได้แล้วมันเพิ่มกากใยอาหารนะคะช่วยกระตุ้นนะคะการทำงานแล้วก็การขับถ่ายให้เป็นปกตินอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มความอิ่มนะคะแล้วก็ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลกับคอเลสเตอรอลแล้วถ้าเป็น ใยอาหารประเภทพรีไบโอติกนะคะมันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ใยอาหารจะมี2แบบก็คือชนิดผงแล้วก็ชนิดเม็ดนะคะ ต่อมานะคะถ้าเรามีทั้งใยอาหารแล้วก็มีทั้งโปรไบโอติกนะคะจะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะคะก็ให้ดูรูปทางขวาเลยถ้าเรากินอาหารที่มีไขมันต่ำแล้วก็ใยอาหารสูงมันก็จะทำให้กลุ่มเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้อ้วนเนี่ยลดลงกลุ่มเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้ผอมเนี่ยเพิ่มขึ้นมีกรดไขมันสายสั้นเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นจะส่งผลให้น้ำหนักเราลดลงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์โพสไบโอติกซึ่งตัวนี้ มันจะเป็น สารอาหารโพสไบโอติกเลยนะคะซึ่งมันก็คือตัวโปรไบโอติกที่ทำให้ตายโดยใช้วิธีความร้อนนะคะของเราเนี่ยเราใช้วิธีความร้อนก็จะมีส่วนประกอบนะคะของโพสไบโอติกนะคะซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ชื่อว่า STBPL1 นะคะ เป็นผลจากการทำให้เกิดความร้อนกับโปรไบโอติกสายพันธุ์ Bifidobacterium lactis CEC T8145 นะคะจะช่วยลดไขมันช่องท้องแล้วก็ลดเส้นรอบเอวนะคะนอกจากนี้นะคะเรายังใส่วิตามิน B2 B5 ลงไปอีกนะคะซึ่งมีส่วนช่วยทำให้ไขมันและคาร์โบไฮเดรตแตกตัวแล้วก็ใส่กีวีสีทองไปด้วยเพราะว่ากีวีสีทองเนี่ยจะช่วยดูแลสุขภาพและระบบย่อยอาหารแล้วก็ช่วยสนับสนุนให้จุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยเติบโตนะคะส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันนอกจากนี้แครอทสีม่วงนะคะก็อุดมไปด้วยไฟโตนิวเทรียนนะคะช่วยลดการอักเสบแล้วก็ภาวะเครียดออกซิเดชันด้วยทำให้สุขภาพการระบบเผาผลาญดีขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นสารสกัดจากชาเขียวแล้วก็สาหร่ายสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้นะคะของเราจะเรียกว่า Green Tea Plus นะคะซึ่งมันจะมีสารสกัดจากชาเขียวให้สารนะคะที่เรียกว่า EGCG ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นการสร้างความร้อนในร่างกายนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันช่วยควบคุมการสะสมไขมันส่วนสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะก็จะให้ฟูโคแซนทีนนะคะซึ่งจะช่วยนะคะ ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่สะสมไขมันช่วยชะลอกระบวนการสะสมไขมันในเซลล์แล้วก็ดึงไขมันมาเป็นพลังงานมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสารสกัดCLA นะคะจากน้ำมันดอกคำฝอยนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยเพิ่มการสลายไขมันนะคะ ลดการสะสมไขมันและยังคงมวลกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้กล้ามเนื้อหายอยู่แล้วนะ เพราะนั้นผลิตภัณฑ์ CLA 500 นะก็จะมาช่วยในเรื่องนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งจะมีสารสกัด 3 อย่างนะคะสารสกัดตัวแรกนะคะก็คือ Molobut Orange นะคะ ตัวนี้จะมีผลการศึกษาทางคลินิกเลยนะคะ ที่ได้รับการพิสูจน์นะคะว่า สามารถช่วยยับยั้งการสร้างไขมันที่ระดับยีนเลยนะคะ แล้วก็ลดการสะสมของไขมันด้วย ช่วยทำให้ BMI นะคะดีขึ้น แล้วก็ช่วยปรับองค์ประกอบของร่างกาย ช่วยลดเส้นรอบเอวแล้วก็สะโพกนะคะ โดยที่เรารับประทานนะคะ 12 สัปดาห์อย่างนะคะต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมไอโซ มอลทูโลสนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ แต่ว่าสามารถย่อยได้อย่างสมบูรณ์ ก็เลยทำให้ปลดปล่อยพลังงานในรูปของกลูโคสอย่างช้าๆ แล้วก็ให้พลังงานต่อเนื่องนะคะ จะไม่ทำให้ระดับอินซูลินในเลือดสูงเกินไปนะคะทำให้เรารู้สึกอิ่มได้ยาวนาน เพิ่มกระบวนการออกซิเดชันของไขมัน แล้วก็ช่วยให้ไกลโคเจนนะคะ ถูกกักเก็บเป็นประโยชน์ต่อกล้ามเนื้อนะคะ อีกส่วนหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือแอลกลูตามีนนะคะ ตัวนี้จะพบได้มากที่สุดในกล้ามเนื้อนะคะ สามารถช่วยลดความอยากอาหาร ลดปริมาณไขมันในร่างกายนะคะ เพิ่มอัตราการเผาผลาญ ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อนะคะ ส่งเสริมความแข็งแรงแล้วก็การฟื้นตัวของกล้ามเนื้อ ลดความเจ็บปวด ความล้าของกล้ามเนื้อ จากการออกกำลังกายนะคะ ส่วนผสมทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ใน Ignite นะคะ EXS Ignite Light Powder นะคะ อันนี้ข้ามไป ต่อมานะคะเป็นสารสกัดจากถั่วขาวกับถั่วเหลืองหมักนะคะ อันนี้ในกรณีคนที่ชอบทานคาร์โบไฮเดรตเยอะแล้วไม่สามารถจะยับยั้งได้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ย่อยแป้งและน้ำตาลนะคะ แล้วก็ช่วยลดการย่อยแป้งและน้ำตาล ดังนั้นจึงลดพลังงานจากแป้งและน้ำตาลได้นะคะ ตัวนี้ถ้าเราทาน 2 เม็ดก่อนอาหารเลยนะคะ ก็จะลดพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตได้ถึง 300 กิโลแคลอรี่นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาขวดแล้วก็ลักษณะเม็ดนะคะ ต่อมานะคะโสมไซบีเรียนะคะ เนื่องจากเราพูดถึงเรื่องของการนอนด้วยใช่ไหมคะ เพราะนั้นโสมไซบีเรียเนี่ยจะมาช่วยอ๋อไม่ใช่เรื่องของความเครียดอันนี้นะคะ ก็จะมาช่วยเรื่องของลดความเครียดได้นะคะโสมไซบีเรียนะคะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลร่างกายเพื่อประสิทธิภาพในการออกกำลังกายนะคะ ต่อมานะคะแคลเซียมแมกนีเซียมนะคะ ตัวนี้นอกจากส่งเสริมสุขภาพกระดูกและฟันแล้วยังช่วยส่งเสริมการนอนหลับได้ด้วย นะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจูจูบิไนท์นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีกรดแกมมานะ กาบ้านะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากเมล็ดพุทราจีนนะคะ ช่วยลด ความวิตกกังวลนะคะ คนที่นอนไม่หลับเสริมตัวนี้ไปก็จะช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ ลดความกดดันจากการทำงาน แล้วก็ปัญหาด้านอารมณ์ค่ะ อันนี้ก็เป็นจูจูบิไนนะคะ ส่วนเลซิตินนะคะก็คือยังไม่มีงานศึกษาและตีพิมพ์ในด้านการลดน้ำหนักและการเผาผลาญไขมันนะคะแต่ว่าเลซิตินเนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของลดการเกาะตัวของคอเลสเตอรอลกับผนังหลอดเลือดนะคะแล้วก็เร่งการเปลี่ยนคอเลสเตอรอลไปเป็นน้ำดีนะคะเพิ่มการขับคอเลสเตอรอลผลข้างเคียงถ้าทานเยอะเกินไปอาจจะเกิดการท้องร่วงคลื่นไส้ปวดท้องแล้วก็ท้องอืดนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่มีภาวะน้ำหนักเกินใช่ไหมคะก็มักจะมีเรื่องของคอเลสเตอรอลเนี่ยสุดในเลือดสูงนะคะแล้วก็อาจจะมีการเกิดภาวะนิ่วในถุงน้ำดีเนาะที่พี่แจ๋วพูดไปแล้วนะคะเพราะนั้นเลซิตินก็อาจจะมาช่วยในเรื่องนี้ซึ่งเราก็สามารถทานได้นะคะอ่ะโอเคนี่ก็เป็นสรุปผลิตภัณฑ์นะคะที่ ใช้ในโปรแกรมนะคะเพราะนั้นถ้าใคร ไม่สามารถที่จะทานอาหารปกติได้เราก็เสริมดูว่าในส่วนไหนนะคะที่เราต้องใช้นะคะก็ปรึกษากับคนที่ชวนท่านมานะคะสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีค่ะ